สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับครูกุ๊กอีกแล้วในคลิปนี้นะคะ มาดูว่าคลิปนี้คุณครูจะสอนนักเรียนเรื่องอะไรนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดู now นะคะ เขียนคำผสมที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าปากคนละห้าคำนะคะ เขียนคำผสมที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าปากคนละห้าคำนะคะ อ่า มาดูว่าจะมีปากอะไรบ้างนะคะ ปากอะไรบ้างนะ ต่อไปนะคะ Purpose นะคะ เราจะเรียนเรื่องคำที่มีรอ ลอ เป็นพยัญชนะต้นนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของคำ ประโยคและสำนวนจากเรื่องที่อ่านได้นะคะ เราจะเรียนเรื่องคำที่มีรอ ลอ เป็นพยัญชนะต้นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ คำว่ารัก หมายถึง จุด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 อ่า และคำต่อไปนะคะ ก็คือคำว่า ลัก หมายถึง จุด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 อ่า สองคำนี้มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะคะ แต่ความหมายไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ อย่าลืมหาความหมายมาให้คุณครูนะคะ อ้าว ต่อไปนะคะ นักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องคำที่มีรอ ลอ เป็นพยัญชนะต้นนะคะ ไปดูว่า มันจะเป็นยังไงนะคะ อ่า ไปดูกันเลยค่ะ
คำที่มี ร เรือ ล ลิง เป็นพยัญชนะต้น พยัญชนะต้นคือ พยัญชนะตัวแรกที่ประสมกับสระ ทำให้การอ่านออกเสียงแปรไปต่างๆ คำที่ใช้รอเรือเป็นพยัญชนะต้น เวลาอ่านออกเสียงจะกระดกลิ้น คำที่ใช้ลอลิงเป็นพยัญชนะต้น เวลาอ่านออกเสียงไม่ต้องกระดกลิ้น ฝึกอ่านคำที่มีรอเรือเป็นพยัญชนะต้น โรงเรียน รวดเร็ว เร่งรีบ ร่มรื่น เรียนเก่ง รองรับ เรื่องราว ฝึกอ่านคำที่มีลอลิงเป็นพยัญชนะต้น โล่งเตียน ลวดหนาม ลื่นล้ม ลิงโลด ลุกลาม เลียนแบบ ลองดู ฝึกอ่านรอเรือจากกาบยานีสิบเอ็ด เรารักโรงเรียนเรา เราเร่งเร้าในการเรียน รับรู้ว่าครูเพียร เร่งการเรียนให้กับเรา จงรีบเร่งศึกษา รู้ตำราอย่าโฉดเขลา เรียนรู้อย่าดูเบา รีบรับเอาเรารีบเรียน รุ่งโรจน์เรื่องความรู้เร่งรีบดูเรื่องอ่านเขียน เร่งรัดเรื่องการเรียน รีบภาคเพียรเรียนเรื่องราว ฝึกอ่านลอลิงจากกาบยานีสิบเอ็ด เจ้าเลิศหลานลุงล้อม ลากฉลอมแล้วลังเล ลื่นล้มเลยขาเป๋ ลนลานลุกเลนเลอะจริง หลีกเลี่ยงไปล้างเลน เลยไปเล่นเหลือบดูลิง หลอกล่อแล่นโลดวิ่ง เลิกลักจริงเหล่าลิงลม ลุงล้อมกับป้าหลาน สอนลูกหลานเป็นคำคม เหลวไหลลุงอบรม อย่าลุกลน ซนเหมือนลิง การเขียนรอเรือ ลอลิง ในการเขียนจะต้องรู้ความหมายของคำแต่ละคำ จึงจะเขียนได้ถูกต้องตรงตามความหมาย เช่น รักกับลัก มีความหมายต่างกัน รัก หมายถึง ชอบพออย่างเสน่หา ลัก หมายถึง ขโมยหรือแอบเอาไปโดยไม่ให้ใครรู้ รุกกับลุก มีความหมายต่างกัน รุก หมายถึง บุก หรือล่วงล้ำเข้าไปในที่ของผู้อื่น ลุก หมายถึง เคลื่อนขยับตัวขึ้นจากท่านั่งหรือนอน
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องคำที่มีรอลอเป็นพยัญชนะต้นอ่ะเรื่องนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนฟังครูอธิบายเพิ่มเติมเรื่องคำที่มีรอลอเป็นพยัญชนะต้นนะคะ คำที่มีรอลอเป็นพยัญชนะต้นนะคะ พยัญชนะต้นคือ พยัญชนะตัวแรกที่ประสมกับสระ ทำให้อ่านออกเสียงแปลไปต่างๆนะคะ คำที่ใช้รอเป็นพยัญชนะต้นนะคะเวลาอ่านออกเสียงจะกระดกลิ้นนะคะส่วนคำที่ใช้ลอ เป็นพยัญชนะต้นเวลาอ่านออกเสียงลอ ไม่ต้องกระดกลิ้นเท่าตัวรอนะคะ ต่อไปนะคะคำที่ใช้รอและลอเป็นพยัญชนะต้นประสมสระเดียวกัน เช่นคำว่ารัก มีเสียงใกล้ชิดกับคำว่าลัก แต่ความหมายต่างกันถ้ากระดกลิ้นไม่ถูกต้องนั้นความหมายก็จะเปลี่ยนไป แต่ในการเขียนต้องรู้ความหมายของแต่ละคำจึงจะเขียนได้ถูกต้องกับใจความที่ต้องการดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ รัก หมายถึงชอบอย่างผูกพัน พร้อมด้วยความชื่นชมยินดีนะคะต่อไปคำว่าลัก หมายถึงนะคะลอบทำในสิ่งที่ ไม่ได้รับอนุญาตนะคะต่อไปรำ หมายถึงฟ้อน ผงเยื่อเมล็ดข้าวสารนะคะต่อไปคำว่าลำนะคะลำหมายถึง ลักษณะนามเรียกสิ่งที่ยาวกลม เช่น อ้อยหนึ่งลำนะคะต่อไปคำว่ารุก หมายถึงคำว่าล่วงล้ำเข้าไปนะคะต่อไปนะคะคำว่าลุกนะคะลุกหมายถึง เคลื่อนที่จากท่านั่งหรือท่านอนนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนทำใบงานเรื่องคำที่มีลอ รอเป็นพยัญชนะต้นนะคะ ใบงานเรื่องคำที่มีรอลอเป็นพยัญชนะต้นนะคะคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนหาความหมายของคำที่มีรอลอเป็นพยัญชนะต้นตามที่กำหนดให้นะคะ ตัวอย่างใบงานนะคะ หนึ่งเรียนนะคะหมายถึง ศึกษาเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจหรือความชำนาญนะคะ สอง เลียนนะคะ หมายถึงเอาอย่าง ตามอย่างทำหรือพยายามทำให้เหมือนหรือคล้ายคลึง กับแบบอย่างนะคะ อันนี้คือ มีรอและลอเป็นพยัญชนะต้นพร้อมความหมายนะคะ ต่อไปเราไปดูใบงานนะคะ ใบงานของเราจะมีอยู่ทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ นักเรียนสามารถหาความหมายได้จากพจนานุกรม หรือสามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ต Google นะคะ เป็นการค้นคว้าอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ อ่า หน้าแรกก็จะมีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งรอและลอสลับกันไปนะคะ อย่างละ ห้า ข้อนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ หน้าต่อไปก็จะมีตั้งแต่ข้อ หก จนถึงข้อ สิบ ด้วยกันนะคะ อย่างที่คุณครูได้บอกไปแล้วนะคะ ว่าจะมีทั้งรอและลอสลับคำกันไปนะคะ นักเรียนนะคะ สามารถหาความหมายได้จากพจนานุกรมหรือ อินเทอร์เน็ต นะคะ ในอินเทอร์เน็ตใน Google นะคะ search หาความหมายได้เลยนะคะ หรือจะถามผู้รู้ก็ได้นะคะ ใบงานมีทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะ Reflective Thinking นะคะ บอกหนึ่งสิ่งที่เรียนได้รับจากการเรียนเรื่องคำที่มีรอ ลอเป็นพยัญชนะต้นนะคะ อ่ะ อย่าลืมเขียนบอกคุณครูมานะคะ ว่านักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆที่นำมาเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องไปแล้ว เจอกับคุณครูใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ไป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 